สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สบายดีกันหมดทุกคนบ่ค่ะ เพื่อนๆทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อมาค่ะ พ้อกันมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะก็คลิปพามากินกาแฟแบบค่ะ แบบสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะแม่บ้านต่างแดน แม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ ก็ส่วนมากก็เครื่องดื่มก็ ฮ้อนๆก็เป็นเครื่องดื่มแบบ กาแฟว่างั้นเถอะปะกาแฟต้มเองนะคะเด้อ กาแฟผงกาแฟ บดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ กาแฟบดที่เพิ่นบดแล้วก็มาต้มก็ บางเฮือนมันก็มีเครื่องบดแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็น สมัยใหม่ ซื้อเม็ดกาแฟมาก็เทลงไปก็ เครื่องมันสิกะของมันเองเนาะค่ะเนาะถ้วยนี้เท่าเหลือถ้วยนั้นเท่าเหลือว่างั้นเถอะปะปริมาณน้ำเท่าเหลือก็อันนั้นเนาะค่ะก็แล้วแต่แต่ละบ้านแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแต่ของเอยนี่เป็นกาแฟที่ว่ากาแฟผงค่ะเพิ่นเพิ่นบดแล้วก็เอามาต้มใส่เครื่อง กะตวงเอาเนาะค่ะมันมีถ้วยมันมีอัน ช้อนที่ว่าอันช้อนหนึ่งนี่ใส่จัก กินจักแก้วสินี่ค่ะ ก็ กินอ่อนแด่กินแข็งแด่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันตามอันสะดวกตามอันรสชาติของแต่ละบ้านที่ว่าชอบดื่มเนาะค่ะเนาะ บางบ้านก็ดื่ม อันรสอ่อนบางบ้านบางบ้านก็ดื่มรสพอดีเนาะค่ะเนาะบางบ้านก็ดื่มรสแก่เนาะค่ะเนาะของเอ้ยตุ๊กตานี่เป็นพอดีค่ะบ่ได้บ่บ่อ่อนเยอะบ่แก่ไปแก่ไปก็ขมเนาะค่ะเนาะถ้าว่าอ่อนไปก็รสชาติมันก็กร่อยแม่นบ่ค่ะ สิเป็นพอดีพอดีค่ะก็ ก็แล้วแต่อันแล้วแต่คนชอบดื่มเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ต้มสมออันนี้เด้อค่ะนี่ หม้อต้มกาแฟอ่ะเทกาแฟก่อนนะคะเด้อ เทกาแฟก็เบิ่งก่อนเด้อค่ะแล้วกระเด็นเสื้อเสื้อมาเป็นด่างเป็นจุดๆหมดค่ะ เดี๋ยวเอาไปซักอีกเนาะอาจักเว้าแต่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้าเรื่องต้มกาแฟไปฮอดอัน อันมันเคยเป็นเด้อค่ะลางเทื่อหั้นน่ะ <laughs> ใส่เสื้อนี่เทกาแฟเนาะค่ะเนาะอัดคลิปกินกาแฟนำสิเนี่ยค่ะคือบ่ได้ตั้งใจ เพราะว่าอัน <laughs> ลุกขึ้นมาเพราะว่าเป็นดวงเป็นดวงอยู่ค่ะเสื้อเอยก็ได้มัน กาแฟมันเต้นเนาะค่ะเนาะอันเฮาเทแล้วมัน มันน้ำกับแก้วแม่นบ่ค่ะกับถ้วยกาแฟมันก็กระเด็นขึ้นมาพันบ่ได้เห็นซะซิบัดนี้เอ้าจับออกมาน่ะมาเสิร์ฟเอ้ามันคือเป็นดวงๆอันนี้ได้เอาไปซักใหม่ก็มีค่ะ <laughs> แฟนเอ้ยหันหัวหัวนังเทื่อหัน <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยเป็นเอามากเนาะโตก็ได้เนาะแล้วว่าจักเว้าแต่เหลอเพิ่นว่าหัน <laughs> พันก็แซวดอกค่ะพันก็บ่ยากพันบ่อยู่เฮือนนะคะมื้อนี้พันบ่อยู่พันออกไปอันหาหมู่พันอยู่ท่าเรือ สักประมาณสี่โมงแลงพันยังเข้ามาเพิ่นบอกเอ้ยก็จะหาไปอันสักประมาณสองชั่วโมงกว่าเอ้ยเอ้ยว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นอันมันบ่ายมันเป็นเที่ยงนะบ่ายโมงอันเด้อค่ะแล้วก็มาต้มกาแฟก็เลยมาอ่ะคิดอยากกินเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเอามาอัดคลิปคุยกันไปนำว่ากันเถอะปะมาค่ะกินกาแฟก่อนเนาะค่ะเนาะนั่นกาแฟหอมๆกาแฟหอมๆก็ชื่นใจเด้อค่ะบรรยากาศก็อันเบิ่งเอาข้างหลังนี่เว้าแต่ละคลิปก็เว้าแต่เรื่องอากาศเนาะค่ะเนาะก็จักน่ะไปเว้าเรื่องเติดเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นอากาศสลึมสลวยแบบนี้มันบ่มีแดดค่ะมันบ่มีแดดมันเลยเป็นเป็นอึมครึมอยู่ซิค่ะเอ้ยมื้อนี้ก็ว่ากินกาแฟแล้วเอ้ยก็น่ะไปอันออกไปข้างนอกค่ะเอ้ยน่ะไปซื้ออันของเอ้ยเอ้ยทิ่มหมอนไปเอ้ยก็น่ะไปซื้อหมอนหมอนนุดเนี่ยค่ะก็เลยพอดีอันห้องข้างบนมันเป็นห้องอันคนมาพักนำเนาะค่ะเนาะลางเทื่ออันหมู่คู่เพิ่นมาซินี่ค่ะก็เลยมันหลายปีแล้วมันอันเอ้ยก็เลยทิ่มไปอันหมอนทิ่มไปสองลูกค่ะเอ้ยก็น่ะไปซื้อเพิ่นอีกก็ไปอยู่ศูนย์การค้าก็เกื้อเหือนเอ้ยเนี่ยค่ะก็แต่ว่าสิเอาน้องชมพู่ออกไปอยู่แต่ว่ากินกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะกินกาแฟแล้วก็จังนาเก็บถ้วยเก็บเตือแล้วก็ก็น่ะไปอันเอาน้องชมพู่อยู่ลงรถก็น่ะไปซื้อหมอนมาค่ะก็น่ะอันอันนั้นเอ้ยก็ก็งานแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเอ็นฮั่นเอ็นนี้เอ้ยแฟนเอ้ยก็บอกอยู่เด้อค่ะถ้าเธออันบ่อยากไปกับชมพู่ก็น้องชมพู่ก็ถ้าเฮามาก่อนก็ได้เฮาจังพาไปอีกศูนย์การค้านึงเอ้ยพันเอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ดอกเฮาน่ะไปเองเพราะว่ามันเกอแล้วมันมันบ่มีฝนมื้อนี้ว่าตรงๆเนาะค่ะบ่มีฝนบ่มีหิมะมันเป็นอากาศแห้งเนาะค่ะเนาะแต่เป็นอากาศเย็นก็เป็นสลึมสลัวก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็มันก็บ่ได้ไกลสินะคะก็ขี่รถขี่อันมอเตอร์ไซค์น้อยกับอันน้องชมพู่ไปนี่ก็ประมาณสักเท่าใดก็สิบนาทีก็ฮอดเออก็น่ะไปย่างตามสไตล์เอ้ยแล้วก็ไปอันเอาหมอนมาสองเบอร์ค่ะก็สะดวกว่างั้นเถอะปะแฟนเอ้ยเพิ่นเอารถไปค่ะมื้อนี้เพิ่นไปอันเพิ่นว่าเฮาสิกลับอันพู้นเหิงอยู่ตอนแลงๆพู้นล่ะเพิ่นบอกก็สี่โมงกว่านะคะเพื่อนฮอดเฮือนค่ะ อือ เว้าเรื่องอากาศเพิ่นคือน่ะมีแดดออกแต่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะมันเป็นอันจ้าๆเพิ่นอีกแบบหนึ่งว่างั้นน่ะเนาะเป็นอากาศอันหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะเป็นอากาศอันนะว่าสว่างก็บ่สว่างมันเป็นสลึมสลัวได้เป็นบางครั้งสิค่ะก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะอันกินกาแฟแล้วก็ทักทายกันไปแม่นบ่ค่ะอันผู้เลอมีเวลาว่างก็เข้ามาอันฟังเอื้อยเนาะค่ะเนาะอันบ่แม่นฟังเอื้อยนะคะขอโทษบ่บ่บ่แม่นเว้าแบบนั้นเข้ามาจิบกาแฟนำกันค่ะเข้ามาอันนั่งนำกันว่างั้นน่ะนั่งอันกินกาแฟไปนำกันจนนำหมดถ้วยแล้วก็ไปเพื่อไปมันเนาะค่ะเนาะเบิ่งแม่น่ะเอี้ยมเด้อค่ะนี่โทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้งกินทั้งอันดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะลมมันเข้าเว้าหลายอีกต่างหากแม่นบ่คะ <laughs> เว้าหลายแล้วลมเข้าเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็เว้าไปหมดเนาะค่ะเนาะอันเข้ามาหากันก็เฮอมีความสุขเนาะค่ะเนาะจิบกาแฟไปก็คุยกันไปนำค่ะมีเรื่องเตอก็คุยมาให้ฟังเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ได้ถ้าน่ะทักเอื้อยก็ทักค่ะบ่ทักก็เอื้อยก็บ่เว้าเตอเนาะค่ะเนาะก็มีแต่ว่าเฮอมีความสุขกับตัวเองเนาะค่ะเนาะกับช่วงเวลาที่เฮาอันอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ว่างั้นเถอะปะก็ฟ้าวทำเด้อค่ะอย่าไปรออยู่เด้อผู้ใดก็ได้มีแต่จังว่ารอให้มันพร้อมนี่บ่มีพร้อมเด้อค่ะไม่มีอะไรพร้อมเนาะค่ะเนาะทุกอย่างหั้นมีต้องเฮาก็มามาเติมแต่งมาเสริมแต่งเอาค่ะถ้าว่าบ่ถึงจุดเวลาแล้วเอื้อยเอื้อยคิดแบบนี้นะคะถ้ารอว่าพร้อมก่อนอันคือว่าลางคนว่าว่าทำคลิปให้เฮาพร้อมก่อนมันบ่พร้อมดอกค่ะเพราะว่าทุกเวลานาทีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบางคลิปที่เฮาสำหรับเอื้อยเด้อค่ะสำหรับเอื้อยตุ๊กตาบางคลิปนี่เฮาทำว่าเออคนสิบ่มีคนเบิ่งพันมีคนเบิ่งเด้อค่ะบางคลิปเพราะว่าทำโอ้คลิปนี้อาจสิมีคนเบิ่งหรือว่าคนมาทักเยอะความรู้สึกว่าพันบ่มีคนเบิ่งเลยก็มีค่ะก็แปลกนะคะเอื้อยก็นึกแปลกอยู่เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องไปรอพร้อมล่ะค่ะถ้าเฮาทำใจบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะทำแบบที่ว่าตัวเองชอบแล้วเฮาบริสุทธิ์ใจแม่นบ่ค่ะมันสิออกมาด้วยความอันสมบูรณ์แบบเองเอื้อยว่าเอื้อยแฮ่งคิดไปเอื้อยแฮ่งคิดแบบนี้นะคะเด้อสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อแต่เฮาก็ทำด้วยอันใจรักค่ะทำด้วยอันทำเมื่อมีประสิทธิภาพว่างั้นเถอะบ่แม่นว่าตามลงทำเดะไปก็บ่ได้เด้อค่ะก็มันก็แล้วแต่อันแล้วแต่บุคคลเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ถ่ายคลิปลงคลิปนี่ก็แล้วแต่ความสามารถของคนหรือว่าอันช่วงเวลาอันโชคดีของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน แต่ทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่ามันพันเฮอโอกาสเฮาพันเฮอโอกาสแล้วเฮาก็ อย่าปล่อยโอกาสไป แต่ว่าก็ทำให้มันถูกต้องค่ะบ่แม่นไปทำแล้วเพื่อเฮามีปัญหามาจ่ายหั้นจ่ายนี้อันเยอะแยะกันไปก็บ่ทำเลยค่ะ ก็ต้องเบิ่งทำให้มันถูกกฎเกณฑ์เนาะค่ะเนาะตัวเองก็จั่งบ่มีปัญหา แล้วมันจั่งทำไปได้ในนานๆนะคะก็ก็อยู่กันไปนานๆเนาะค่ะเนาะ อืม หมดถ้วยจนได้ค่ะจักเว้าแต่เลยนะคะถามเอ้ยว่าเว้าแต่ใดก็ เป็นงงนะคะ <laughs> เอ้ยตุ๊กตาเป็นงงค่ะ เว้าเว้าเว้าไปเยอะ <laughs> กับคลิปพินอันพากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ พากินกาแฟพาอันเม้าท์มอยก็ตามสไตล์แม่นบ่ค่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อัน คุยกันไปจิบกาแฟไปก็หมดถ้วยแล้วก็บัดนี้ก็ไปเพื่อไปมันละค่ะบัดนี้ก็ได้ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเฮ้อทุกบ้านเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาทักเอยเด้อจ้าเด้อมาจิบกาแฟนำเอยก็ พ้อกันอัน คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ